ให้รู้ว่าเด็กติดเกม ครับพี่
อะไรนะ
ชื่ออะไรนะ บ้านอยู่ไหน
อ๋อรู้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 มันหาย
โคกหนัก
เติมก็ได้ตอนนี้
จะลงจะลงเล่นกล้องดีที่ห้าง
อะไร
หายหมดเลยหายหมดเลย
ไม่ ต้องเติมก็ได้ เรื่องจะโทรมาหาพี่นะ
บอส
เรื่องจะโทรมาหาพี่แล้วกัน ไม่เติมหรอก
เข้าใจ
อ๋อ
ได้เหี้ยอย่างเจ๊
ลง YouTube
กระเทยกระเทย
อะไรนะ
มะกอกหวานแก๊ง babynot เล่นเกมแล้ว
เออ
ประกาศจากดาไอ้เหี้ย
ไม่ทันหรอกที่หาย ไม่ทันตายหาก่อนเอาบินตายเลย หลักมึงอ่ะ
อะไรอ่ะ เพื่อเป็นพยานว่าเด็กติดเกม
เอ้าพ่อหัวขวดก็ยังยิงยิงได้เนี่ย
เนี่ย ไอ้เหี้ย
เดินมา
ไอ้เหี้ย ไอ้ก็แล้วกันเนี่ย
มึงเจอแน่หน่อย
รักเบลมั้ยเนี่ยไม่ใช่พี่จอกนะ ไม่ยอดไม่ยอดน้อง กี่ลมมา เออเนี่ย
ฮะ
กินเนี่ยแม่งยอดอ่ะ โอ้ย เอวดีจัง
ถอดเลย
อะไรนะครับ
โอ้ ถอดเลย
สุดยอดสุดยอดจริง จักกูจะถ่ายทำไมกูก็ถ่ายไว้
มันโยกมันโยก
เอาไว้ออกเรื่องจริงผ่านจอ เด็กติดเกมครับเดี๋ยวนี้มันเด็กติดเกมเยอะมาก
อีนี่ร่วงกระจาย ร่วงหี เรื่องคนเด็ก นี่ก็มากไปเบิ้งร่วง จัดเต็มที่
แล้วไปเปิดแล้ว
เด็กน้อยก็
โคโยตี้โคโยตี้ อืม
เป็นตีได้หน่อย
โตขึ้นไปเอวดีแน่นอนเลย
เข้าเข้า
เขาคนนี้จองไว้ยัง
อันนี้แหละตรงนี้แหละสะใจอ่ะเต้นบนโต๊ะอ่ะ
อืม เนาะ
เออ
เซนเซอร์
อืม มีวงมีบอลอย่าง
ขอจบการถ่ายทำที่ท็อปเซมินอนครับบ้านอยู่พวกสนัน ขอบคุณมากครับ
ไอไอแรมมันก็